ก็สวัสดียามเช้านะครับเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ น้อยน้อย ครับ เช้านี้ก็จะได้มา ตัดหญ้าไปควายนะครับแล้วก็เป็นการทำความสะอาด เอ่อ คันแท่นานะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันหนูนะครับในการมากินข้าวเขากำลัง กำลังจะตั้งท้องนะครับ ถ้าเราบ่ตัดหญ้าออกจากบริเวณใกล้คันนาไปนั้น เอ่อ ที่อยู่ใกล้ๆกับเขานะครับหนูก็จะมาบักหลายนะครับ <coughs> ครับ แปลงข้าวแปลงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการ เป็นเมียน้อยของผมนะครับ ก็ ดำเนินชีวิตไปแบบวิถีบ้านๆนะครับผม อืม <coughs> ปลายฤดูฝนนะครับตอนนี้น้ำก็เต็มหนองสา ที่นี่นี่ เอ่อ ห้วยได้อั้นนะครับดินทราย ก็ลำบากจังหน่อย <laughs> ไอ้นี่เป็นเขา กคหก นะครับ นี่กำลัง <coughs> กำลังจะตั้งท้อง <coughs> หลังจากน้ำหลากมันนะครับ นะครับห้วยนี่อันเรียบร้อยเลยไส้นี่บักไหล เมื่อก่อนนี่ลึกมาขนาดนะครับ ถ้าปีนี้เดี๋ยวฝนมาเฮ็ดให้ ลำห้วย พังหลายหม่องนะครับ นี่ได้มาตัดออกเลยครับ เอ่อให้นี่จะมีเขากคหกเครื่องนึงเลยครับ ข้าวเหนียวขาววิสุทธิ์อยู่ฝั่งตะวันออกเครื่องนึงครับ <coughs> นี่ครับเมื่อก่อนในไฟน้ำล้นมันนี้จะ ลึกขนาด นี้ก็น่าจะ อั้น ภาษาอีสานว่าอั้นคือ ไส้มามาถมนะครับ ช่วงก่อนฝนตาเพิ่นก็อยู่หน้านี่นะครับ อยู่กับ ลูกหลานควายเพิ่น นี่นะครับ สังเกตเบิ่งนี่จะ ที่ดินทรายจะอยู่ระดับเดียวกับหม้องน้ำล้นแล้วครับ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นมอง มองตรงป่านะครับ ตรงป่า แต่ปีนี้ ตาเพิ่นขึ้นไปอยู่ หน้าโคก มองที่เพิ่น มอบให้พวกผมละ อันนี้เป็นของ น้อง สาวยายจอยนะครับ สองคนเขา ตอนนี้ลมแล้วอยู่ไกลต้นไม้ ก็ได้เอาปุ๋ย น้ำหมักมูลค้างคาวนะครับมาฉีดพ่นแล้ว รอบหนึ่ง ฟาดหกกูเตี้ยนี่ เดี๋ยวมาตัดแล้วครับตัดออกเบิดแล้วให้มันเปลี่ยน ให้มันสะอาดเพื่อป้องกันหนูลงกินเข่านะครับ อ่านี่ให้นี่ก็กอขอหก นะครับ นี่ก็กอขอหกมันแยกจาก มาจาก แดนนี้นะครับนี่ มาทางฝั่งนี้ เป็นขาววิสุทธิ์พันธุ์เป็นขาววิสุทธิ์นะครับข้าวหอม เหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ <coughs> ถ้าหญ้ามันก็จะตัดไปควายไปเลยครับ เดี๋ยวพอตัดออกเป็นรูปคู่แท้แล้วก็สวยงามครับก็แปลงเขาไปตัดกันมาขนาด เดี๋ยวก็จะถ่ายเบิ่งไหม อันนี้ก็เหนียวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นกอะไรน้อนี่ นกกดปูด อ่านี่น่าจะเป็นกขหกพันเตี้ยนะครับแต่บ่บ่งาม ให้นี่ กับให้นั่น เฮ็ดสามเทื่อนะครับ ตอนแรกฝนมาดีโหดน้ำท่วมบ่เกิดตายหมด สุดท้าย ครั้งที่สามก็มี อู้หญ้าหลายเถอะ พยอนใจจอยเลยว่า ลงบ่ไหวดอกหญ้าซั่น กะมาดำนะครับขนาดดำก็ยัง สู้หญ้าลำบากอยู่ ก็ เอาเท่า ที่ได้นะครับ นี่กกน้ำแทงนะครับภาษาอีสานภาษากลางบ่รู้ว่ากกหยังอู้นี่ก็หกเดี๋ยวนี้มาจัดการนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะ ในรัศมีจักโลเนาะนี่น่าจะ หายากแล้วครับเนี่ยกกน้ำแทง ตั้งแต่เกิดอยู่ เอาครับเดี๋ยว ไปตัดหญ้าต้อยครับเดี๋ยว มัน ได้จอยออกมาบัดนี้ว่าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้ว่า <laughs> บ่ไปใส่มาใส่ นะครับ เออลืมบอกครับเขาอยู่นี่นี่ ใส่ปุ๋ยขี้ควายนะครับล้วนๆ เพราะว่า ปลูกเขาแบบ เอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ปลอด สารเคมี ซึ่งส่วนตัวได้เฮ็ดมา ตั้งปีหกสามก็ถือว่า โอเคครับเขาก็รสชาติดี ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับตัวเอง แล้วก็ญาติพี่น้องโอ้ยามหลาย เออ ขี่ยอดแทกข้วยมัน <laughs> อย่าไล่ปาน ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในการ ไปกินข้าวที่เจ้าของทำเองปลูกเองแล้วก็รู้จักว่า ระดับความปลอดภัยอยู่ระดับใดนะครับ รสชาติก็ดีแล้วก็ที่สำคัญ ลูกๆครับ ลูกเนี่ยก็ เมื่อก่อนเพิ่นสิมักกินซื้อข้าวถุงมากินปัจจุบันก็กินข้าวนำ ที่พ่อแม่ได้ทำการปลูกนะครับ เพราะว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าถือว่า ถือว่าดีใจครับ แล้วก็ญาติๆก็มีการชมโอ้ข้าว เจ้าอร่อยมากเลยหอมด้วยเพิ่นว่า ก็เลยดีใจครับสำหรับคนได้ปลูก อันนี้ก็ขาวหอมวิสุทธิ์ เหนียวเหนียวหอมวิสุทธิ์ครับ เหนียวหอมขาววิสุทธิ์อืมเว้ย เอาครับเอาแค่นี้ก่อนเด้อ